ล่างของวงจรนะครับเพื่อนๆสวยงามนะครับ ไม่น่าจะหลุดจะหลวมอะไรนะครับ โอ้ ผมก็จะไปดูทรานซิสเตอร์ที่มันจับ protect นะ สักก่อนเลยนะครับ นี้ อันนี้ อันนี้ก็คือ กันเพื่อไม่ให้ตัวนี้มันชนกับเหล็กนะ เพื่อที่จะป้องกัน การหัก เวลาลงไปอย่างนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันจะอ่อนนะแล้วมันก็หนักเราก็เลยทำอย่างนี้มา โอ้ นะครับ มีมีซีบวมด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นผลไหมนะครับหรือว่าแค่บวมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจัดไป ทรานซิสเตอร์ที่จับ protect มันจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า แล้วก็ ตัวนี้หรือเปล่านะ หมายถึงนะ อันนี้เดาเอาเดาก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปไล่วงจรดูอันนี้มันคืออุจจาระอะไรเนี่ยอุจจาระ อะไรครับไปจัดไปครับ นี่เลยเจอแล้ว นี่เลย สอง เอ็น ห้าห้าห้าหนึ่ง นะเพื่อน นี่มันอยู่ตรงนี้นะ มันเสียด้วยตนเองของมันเนี่ย นี่นี่ ถ้าฝั่งนี้มันจะอยู่นี่นะ นี่นะ ดูวงจรมาดิ เห็นไหม นี่ มันจะตรวจจับ นี่ เห็นไหม มันจะตรวจจับการ overload นะ เนี่ยที่ R ขาวๆเนี่ย มันเสียด้วยตนเองมันรั่วนะมันรั่วเดี๋ยวค่อยวัดดู เอามาใส่ดูก่อน สอง เอ็น ห้าห้าห้าหนึ่ง นะ มาดูมาดู นี่นะเพื่อน บัดกรีแล้วก็ตัดขานะ บัดกรีแล้วก็ล้างออกสักเล็กน้อยได้ลองก่อนนะครับลองเครื่องก่อนนะ วางลงไปให้มันพอที่จะ ต้องระมัดระวังด้วยบางทีมัน ก็จะลองบางทีมันมันอาจจะช็อตได้นะครับ เอาเล็งดีๆก่อนนะครับนะ ดียังไง ดีแล้ว มาฟังเสียงรีเลย์กันหน่อยนะครับ ฟังเสียงรีเลย์นะฮะ เสียบปลั๊กนะครับ ทำไมไฟไม่เข้าอ่ะ อ๋อ อ่านะครับดูดแล้วนะครับดังแคลกนะฟังนะครับ นะฮะเปิดสวิตช์นะครับ แคลกแรกก็จะมาจากสวิตช์แคลกที่สองมาจากรีเลย์ แล้วต่อจากนั้นปิดสวิตช์ปุ๊บ จะได้ยินเสียงรีเลย์กับเสียงสวิตช์แต่ว่ามันจะมีเสียง ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แคลกจะต่างกันนะครับ นะครับ เอางี้ดีกว่าอ่ะ อ่ะนี่นะครับนะผมจะเสียบปลั๊กเอานะครับเปิดสวิตช์นะครับฟังนะครับ เสียบปลั๊ก นะครับเสียงรีเลย์ดังนะครับถอดปลั๊ก นะครับ ก็รีเลย์ ตัดต่อแล้วนะทีนี้ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงกันก่อนนะครับว่าเสียงออกหรือไม่อย่างไรนะครับเพื่อนๆและทีนี้นะครับเครื่องใช้งานได้แล้วนะครับก็เข้าสู่การดูรายละเอียดต่างๆของ อุปกรณ์ว่าจะหลุดหรือไม่อย่างไรนะครับภาคจ่ายไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคจ่ายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของ พี เอ็ม นะครับบวกลบสิบห้าโวลต์หน้ามิกนะครับแล้วก็ห้าโวลต์นะครับที่ไปเลี้ยงเอฟเฟกต์ ซึ่งอุปกรณ์ที่เขาติดซิงค์ระบายความร้อนเนี่ยพวกนี้มันจะส่งให้เกิดความร้อนแล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะขาอุปกรณ์หลุดหลวมได้นะครับรวมไปถึงขาทรานซิสเตอร์ต่างๆทรานซิสเตอร์เสียก็อาจจะมาจากเกิดการ overload และ คุณภาพของทรานซิสเตอร์มันอาจจะเสียเองนะครับรวมไปถึงตัวต้านทานมีโอกาสที่จะหลุดหลวมได้นะครับ ในส่วนที่ อาร์ ไหม้ตัวนี้ก็จะดำเนินการเปลี่ยนนะครับ ค่าอุปกรณ์น่าจะอยู่ข้างล่างของแผ่นวงจรนี้นะครับแต่ถ้าไม่เห็นค่าอุปกรณ์ก็เดาเอาว่าเป็นสิบโอห์มนะครับเพื่อนๆ ก็ดำเนินการไปนะครับรวมไปถึงการเช็คดูว่าในส่วนของ C เนี่ยของ C ที่มันบวมๆอยู่เนี่ยมันบวมแล้วมันขาดไหมค่าไมโครเขาเสื่อมไหมนะครับโดยการใช้มิเตอร์วัด C นี่เช็คดูนะครับนั่นก็คืองานเก็บรายละเอียดต่อไป ตัวนี้ก็คือชุด ที่ใช้กับแบตสิบสองโวลต์นะครับรุ่นนี้เขาใช้แบตสิบสองโวลต์ได้นะเพื่อน อุปกรณ์ที่เสียก็จะเป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ สอง เอ็น ห้าห้าห้าหนึ่ง นะครับสรุปไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เข้าสู่กระบวนการตามที่ผมกล่าวนะครับขั้นตอนนี้ข้ามไปเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นงานเก็บรายละเอียดนะครับมันจะซ้ำจะซากตั้งแต่เดี๋ยวนี้เพื่อนๆก็เริ่มเบื่อเสียงของดีเจวิสโกกดากไปมากพออยู่แล้ว เพื่อนๆครับ R นะครับ ค่าอุปกรณ์ก็อยู่ใต้อุปกรณ์ตัวนี้เลยครับเห็นไหม สิบโอห์มเขาแนะนำห้าวัตต์นะครับพี่นั่น เขาก็ใส่มาครึ่งวัตต์นะครึ่งวัตต์ นี่นี่นี่ น้ำตาลดำๆนะ เห็นไหม อ่าครับนะ ใต้อุปกรณ์นะครับ ทีนี้ถ้าป้องกันการไหม้ลงไปถึงใต้อุปกรณ์เราก็อาจจะต้องยกขึ้นสูง ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับมันถึงจะไม่ เวลามันไหม้มามันก็จะไม่ทำให้ตัวเลขตัวนี้หายไป สิบ อาร์ ห้า ดับเบิลยู นะขีดทับด้วยนะครับเห็นไหม สิบ อาร์ ก็คือสิบโอห์มนะครับ ห้าวัตต์นะเอาตัวใหญ่ก็ได้นะแต่ว่าเขาใส่ ศูนย์จุดห้า วัตต์มานะ <laughs> นะครับจะทำตามเขานั่นแหละนะครับ ในส่วน C ตัวที่บวมนี่ก็ค่าไมโครยังได้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น หกพันแปดร้อย ไมโครฟารัดนะครับ หกสิบสามโวลต์นะครับ แล้วก็พัดลมก็ทำความสะอาดไปนะครับเก็บรายละเอียดนะครับ ด้านล่างวงจรก็บัดกรีเรียบร้อยนะครับ ประกอบเข้าไป ฟังเสียงรีเลย์ก่อนหมุนน็อตฝาหน้าเข้าไป รีเลย์ดูด อ่า เห็นไหม พร้อมกันนั้นก็ทำการจก อืมเร็วล่ะ ดังแล้วเดี๋ยวข้างหนึ่ง ตุดๆตัดตัดนะ ข้างนี้ล่ะ ดังแล้วอ้าวพอประกอบหน้ามิกเข้าไป แล้วทีนี้ก็ประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนๆฮัลโหล ทดสอบทดสอบเห็นไหมใช้งานได้นะครับ มันไม่เสียนะพูดถึงในภาคขยายนะครับเสียที่วงจรป้องกันลำโพงนะครับ อุปกรณ์เสียก็อย่างที่เพื่อนเห็นเลยนะอุปกรณ์ที่เสียนะ นะครับ เออนะครับก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ จบคลิปวิดีโอไว้แล้วจากไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ